กลับมาอีกครั้งกับ Auto Vibe ช่องที่รวมทุกเทคโนโลยียานยนต์แห่งอนาคต วันนี้เราพาคุณมาสัมผัสกับสุดยอด MPV ไฟฟ้าแห่งปีนี่คือ BYD M9 Xia ปี 2026 รุ่น Generation ใหม่สีเขียวเมทัลลิกที่ทั้งหรูล้ำและแรงเกินคาดไม่ใช่แค่รถครอบครัวธรรมดาแต่มันคือระดับ VIP แล้วเคลื่อนที่ที่พร้อมเปลี่ยนการเดินทางให้กลายเป็นความสบายในทุกกิโลเมตร ตั้งแต่แรกเห็นสีเขียวเมทัลลิกสะท้อนแสงไฟและแสงแดดอย่างสวยงาม กระจังหน้าล้ำยุคแบบเรียบไม่มีขอบ มาพร้อมแถบไฟเลดยาวเต็มหน้าที่จะสว่างไล่ระดับเมื่อคุณเดินเข้าใกล้ ตัวไฟหน้า Matrix LED ฉลาดปรับตามแสงและสภาพถนนโดยอัตโนมัติ BYD โลโก้แบบใหม่ทำหน้าที่ทั้งเป็นกล้องและเซ็นเซอร์ในตัว โครเมียมที่กันชนและฝากระโปรงยิ่งเพิ่มความหรูหราให้รถคันนี้ดูแพงและพรีเมียมสุดๆ ตัวรถพัฒนาบนแพลตฟอร์ม e-Platform 4.0 ใหม่ล่าสุดของ BYD มาพร้อมแบตเตอรี่ Blade ขนาด 140 กิโลวัตต์ชั่วโมงให้ระยะทางสูงสุด 900 กิโลเมตร ในเมืองและ 700 บวกกิโลเมตร ในการขับทางไกลรองรับการชาร์จเร็ว DC 800V จาก 10%ถึง 80%ได้ภายใน 22 นาทีมอเตอร์คู่ขับเคลื่อน 4 ล้อแรงม้ารวม 420 แรงม้าเร่ง0ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ใน 4.9 วินาที สำหรับ MPV นี่คือระดับรถสปอร์ตชัดๆ ด้านข้างมาพร้อมมือจับประตูแบบซ่อนอัตโนมัติ หลังคาลอยแบบพาโนรามากระจกเข้มกันความร้อนล้ออัลลอยขนาด 21 นิ้วดีไซน์ล้ำแบบ Turbine เส้นสายตัวรถโค้งมนลื่นไหลจากเสา A ถึงเสา D เพิ่มอากาศพลศาสตร์อย่างเห็นได้ชัด ประตูสไลด์ไฟฟ้าคู่เปิดปิดด้วยมือหรือสั่งงานด้วยท่าทาง กล้องรอบคันและฟังก์ชัน Transparent Chassis View ให้คุณเห็นพื้นใต้รถแบบเรียลไทม์ เข้ามาภายใน เหมือนหลุดเข้าไปในห้องรับรองระดับ First Class เบาะหนังแท้ Nappa สีเขียวเข้มเดินด้ายสีทองเงางามหรูหราสุดๆ ไฟ ambient light ไล่สีได้รอบห้องโดยสารพื้นไม้และแผงประตูมีลวดลายไม้ธรรมชาติ พวงมาลัยหุ้มหนังกลับสีเขียวคอนโซลกลางแบบลอยพร้อมแท่นชาร์จไร้สายและที่วางแก้วแบบควบคุมอุณหภูมิ หน้าจอมี 3 ส่วน จอหลัก 17.3 นิ้วลอยบนแดชบอร์ด มาตรวัดดิจิทัลและหน้าจอฝั่งผู้โดยสารที่เบาะหลังมีจอคู่ขนาด 12.8 นิ้วปรับควบคุมแยกอิสระพร้อมเบาะนวด พับขา และระบบปรับอากาศเฉพาะจุดมีระบบ AI ผู้ช่วยอัจฉริยะที่พูดไทยจีนและอังกฤษได้สั่งงานด้วยเสียงล้วนๆ หลังคาพาโนรามิกซันรูฟปรับแสงอัตโนมัติมีระบบกรองฝุ่น HEPA และเครื่องพ่นน้ำหอมแบบเปลี่ยนกลิ่นได้4แบบด้านท้ายมีที่เก็บสัมภาระ 600 ลิตรเบาะพับไฟฟ้าเต็มรูปแบบโต๊ะพับได้ในตัวเหมาะสำหรับปิกนิกหรือทำงานนอกสถานที่ พร้อมพอร์ตเสียบปลั๊กไฟ V2 รองรับอุปกรณ์บ้านได้สบาย เรื่องความปลอดภัยก็จัดเต็ม BYD Pilot Pro บวกครบทั้ง Adaptive Cruise เบรกฉุกเฉิน เปลี่ยนเลนอัตโนมัติ เตือนคนข้ามถนนและระบบเรดาร์พร้อมกล้องความละเอียดสูงรองรับขับขี่อัตโนมัติระดับ 3 อัปเดตระบบใหม่ผ่าน OTA ทุกเดือน เชื่อมต่อ 5G Wi-Fi ได้สูงสุด 10 อุปกรณ์ใช้แอป BYD ควบคุมรถจากมือถือ สั่งเปิดแอร์ล็อกรถเช็คสถานะกล้องดูแบตสั่งให้รถหาที่จอดเองก็ได้รองรับ Smart Home Sync เชื่อมกับบ้านอัจฉริยะได้แบบเรียลไทม์ วัสดุภายในยังใส่ใจสิ่งแวดล้อมใช้หนังเวกัน พลาสติกรีไซเคิลและไม้ไผ่คอมโพสิตจากโรงงาน BYD ในเซินเจิ้นที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและปล่อยคาร์บอนเป็นศูนย์ สีเขียวของ BYD M9 Xia ไม่ได้แค่สวยแต่มันคือแนวคิดทั้งคัน ทันสมัยฉลาดประหยัดปลอดภัยและยั่งยืนตอบโจทย์ทั้งครอบครัวคนทำงานหรือสายเที่ยวที่อยากได้รถไฟฟ้าพรีเมียมแบบล้ำสมัย แล้วคุณล่ะคิดยังไง คอมเมนต์ไว้เลยด้านล่างว่าชอบตรงไหนที่สุดหรือถ้าให้เลือกคุณจะเอา BYD M9 Xia หรือ Kia Carnival EV กดไลค์แชร์ให้เพื่อนที่หลงใหลรถไฟฟ้า และอย่าลืมกด Subscribe ช่อง Auto Vibe เพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่สุดล้ำจากอนาคต แล้วพบกันใหม่เร็วๆนี้ครับกับรถสุดปังคันต่อไป ขีดขีดขีด หากคุณต้องการชื่อคลิปคำโปรยแฮชแท็กและ SEO แท็กสำหรับวิดีโอนี้ผมจัดให้ได้เลยครับ